ถ่ายไม่ได้อะ
สุดยอดนะลพบุรีไหม ปั่นเปิดวงปิดวงแม่คน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอายังหนึ่งสอง โอเค
ครับขายดีๆนะครับ อุ้งอิงบนเวทีอยู่ครับ
เอาใหญ่มาสุด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แจกเงินไปแหละ
มาดูใกล้ๆ
โอ้ย
ว้าว
สิกลับเราได้ครับพี่น้องครับ
โจกลับแล้ว
ครับ
เร็วจังเลย
ครับ พ่อกลับไม่เป็นไรครับองค์อิงยังอยู่อยู่
ขออีกหนึ่งภาพค่ะ
ทำไมพ่อกลับไว
ขอบคุณค่ะทำไมกลับไปคะ
เพราะว่ามีธุระครับ
อ๋อ น้องอุ๋งอิงยังอยู่
จ้า
วัดโจ
ถ่ายปะ ครับ ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ ได้ครับ ดีใจครับเพราะเราเพิ่นเมืองแรกกันมาแล้วไม่เดินตลอดนี้ ครับ
ใจแบงค์พัน
ครับเอามามา
ไปนะคะ
ขอบคุณครับ ร้อนๆเลย
อู้กินน้ำมันเป็นเด้ออุ้ยไปทางละ
มันอร่อยมากเพราะเคยกินแล้ว เดี๋ยวเราเอาเงินทอน
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
องค์อิงอ่ะองค์อิงไหน
ตรงนี้อยู่บนเวทีอยู่ครับ
ถ่ายรูป
อะไรอีกคะเป็นไฟ
เอาเพชรไฟมาทักอันเนี่ยนะเคี้ยวเล่นบนรถน่ะ
เย้
เพชรไฟเท่าไหร่ครับ
ถูกไหม40 บาทจ้า ขอบคุณมาก
ซอสพริกแดงๆหน่อยอยากซอสพริกด้วยนะ
สองอันเลย
เทศอ่ะ
ซอสพริกไม่มีได้ไหม
ซอสพริกแดงๆไหมที่
มะเขือเทศมะเขือเทศ
ไม่มีเอามะเขือเทศเอามะเขือเทศ
อันนี้ถือก่อนนะพี่เดี๋ยว
นี่เอามะเขือเทศอ่ะ
โอ้
โอ้คืออ่อนเถอะมันต้องกรอบมันต้องอ่อน
พี่คะหาถ้วยเล็กไม่ทัน
ได้ครับอ่ะโอเค
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
เอากลับเลยแต่คุณพ่อ
กลับแล้วครับ
เดินมา
ขอบคุณครับ
โอ้คนหลายครับ
ป้าอันนี้นอกงานมาไกลแล้ว
อันนี้อยู่นอกงานบักไก่เลย
เอออยู่บนเขาเนาะมันถือว่ามีคนเนาะ
ไป เดินไปแล้ว เดินทางแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่เข็มขัดแล้วบัดนี้
กินน้ำบ่เป็นเด้อแนวนี้
บ่เคยกินดีบ่
บ่
กินได้สิติดใจเลย ฮอทดอกชีส
โอ้
เจอกันเพชรบูรณ์ครับ ค่ำนี้ครับ อำเภอหล่มสักครับ
โอ้ แม่ค้าหลายครับ คนส่ำระยองหมดแล้วนี่มื้อนี้
5-6 พันบ่อยู่ดอกขึ้นนี่ ไม่ต่ำเลย
คนหลายครับ
โอ้ ก็จะออกมาเลย สาธุ สาธุ
บุญใหญ่ดิ
ไป
ยกเลิกได้เป็น 10 โลพุ่นเด้ เป็น 10 โลพุ่นเด้ จากชุมชนเขามานี่ ถนนเส้นเดียวเขามาเลย ทางตันเลย
อยู่เทิงเขาจะเห็นเนาะ
อยู่เทิงเขาเหรอ เจดีย์เนาะ
รอรูปจากแอดมินดีเด้อ รอรูป รอรูป
แค่อยู่เขาเจ้าบ่อื่นหม่องจอดรถ
อิ่มได้บ่เนี่ย เอ้า กู
บ่กินบ่ได้หรอก อิ่มว่ะ พรุ่งนี้มีนัดนะครับ
บ่รู้ละ ไปหม่องใดบ่บอก
ไปไสบ่บอกครับ 4 โมงเย็น มีบิ๊กเซอร์ไพรส์ พี่น้อง รับรองว่าพี่น้องตะลึงแท้แน่นอนครับ
ตะลึงยังอีก
เอ้า อีตะลึงอยู่แล้วล่ะ รับรองว่าตะลึง บ่ตะลึงก็ทัวร์ลงเท่าล่ะ
ย่านแต่ทัวร์ลงหมดหลาย
โอ้ย อยู่เทิงเขาคักๆ พี่น้อง โอ้ย เบิ่งทางรถพุ่น ทางซ้ายนี่มันภูเขาเลยครับ เจดีย์เป็นพระธาตุพู้นน่ะ อยู่ปลายฟ้าพุ้น อยู่ปลายเขาพุ้น อันนี้เป็นถนนวนซ้ายวนซ้ายอยู่นี่ คนหลายแฮง จักมาแต่ไส แม่บ้านคนก็บ่มีแม่รอนี่แม่ บ่มีฮอดบ้านคน ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิเป็นวัดป่า แต่ว่าเบิ่งแล้วก็ พี่น้องทางนี้ก็สิให้การศรัทธาเป็นอย่างคักอยู่ล่ะ เพราะว่าคนมาหลายปานนี้ เป็นวัดที่คนพื้นที่น่าจะให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างสูงนะครับ
บ้า ยินเบิดเลย
ผมบ่ได้เอาไปท่าบ่เด้อ
ไป พอแล้ว ขับรถ ขับรถ
เอา ออกวิดแล้ว
ฮะ ออกผิดหม่องบ่
บ่ วิดแล้วนี่ วิดทางนี้แล้ว มันขี่แฮงบ่ได้ เอา ฝากพี่น้องครับ ทุกกำลังแรงใจ ตำรวจไปหยังเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ บอสโจเกือบออกจากงานบ่ได้